ฮามาสยังไม่รับข้อเสนอหยุดยิงของสหรัฐ เหตุไม่รับประกันอิสราเอลโจมตี วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก มาอัปเดตสถานการณ์ในตะวันออกกลางกันนะคะ สหรัฐบอกสื่อไปทั่ว ว่าข้อตกลงหยุดยิง หกสิบ วันของสหรัฐนั้น คือสหรัฐเป็นผู้เสนอ และบอกว่าได้รับการตอบรับอย่างดีจากอิสราเอลและฮามาสแล้ว จะเริ่มดำเนินการแลกตัวประกันทันทีในเร็วๆนี้ ก็ดีใจกันใหญ่นะคะที่ได้รับทราบ แต่ข้อเท็จจริงมันก็คือ อิสราเอลก็ไม่ได้ยืนยันค่ะ ว่ายอมรับเงื่อนไขในข้อตกลงใหม่ที่สหรัฐเป็นฝ่ายนำเสนอ ในขณะที่ฮามาสก็บอกว่าตกใจ บอกว่าเอกสารที่ได้รับจากสหรัฐเนี่ยข้อตกลงล่าสุดไม่ได้เป็นไปตามที่คุยกันหรือตกลงกันที่โดฮาเลย สหรัฐโดยวิตคอฟรับปากหลายข้อ แต่ข้อเสนอใหม่เนี่ยไม่มีข้อเสนอจากฮามาสสักข้อเลย มีแต่เงื่อนไขที่เอื้อต่ออิสราเอลฝ่ายเดียว บาเซมนาอิมเจ้าหน้าที่ของกลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์ประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา บอกว่าฮามาสได้รับข้อเสนอของอเมริกาเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาและกำลังพิจารณาข้อตกลงอย่างละเอียดถี่ถ้วน เขาบอกกับรอยเตอร์นะคะว่าการตอบสนองของอิสราเอลต่อเรื่องการหยุดยิงเนี่ยเป็นไปอย่างไม่ยุติธรรม ไม่สนใจสิทธิที่ถูกต้องตามกฎหมายของชาวปาเลสไตน์เลย นั่นก็คือปล่อยตัวประกันอย่างไม่มีเงื่อนไข เนื้อหาการหยุดยิง หกสิบ วันที่สหรัฐเสนอ ถือเอาความต้องการของอิสราเอลเป็นหลักไม่ยอมรับเงื่อนไขที่กลุ่มต่อต้านเสนอเลย ที่สำคัญไม่รับประกันด้วยว่าอิสราเอลจะแหกข้อตกลง อิสราเอลจะไม่โจมตี กลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์เรียกร้องให้สหรัฐให้การรับประกันอย่างจริงจัง เพื่อยุติสงครามที่กำลังดำเนินอยู่ของอิสราเอลในฉนวนกาซา และเน้นย้ำว่าข้อตกลงใดๆที่อาจเกิดขึ้นจะต้องรวมถึงการหยุดยิงและการถอนกำลังทหารอิสราเอลออกจากพื้นที่ที่ถูกปิดล้อมทั้งหมด นี่เป็นแกนหลักในการเจรจานะคะ ตอนคุยกันน่ะทางสหรัฐคือวิตคอฟก็รับปากไปตามนี้ แต่พอข้อเสนอไม่มีเลย มีแต่ของฝั่งอิสราเอลฝ่ายเดียว จิฮาดทาฮา คนนี้เป็นผู้เข้าร่วมเจรจาหยุดยิงด้วยที่โดฮา ประกาศเมื่อวันศุกร์ว่าฮามาสกำลังหารือกับกลุ่มต่างๆในปาเลสไตน์เกี่ยวกับข้อเสนอหยุดยิงที่เพิ่งได้รับจากสตีฟ วิตคอฟ ทูตพิเศษของสหรัฐประจำเอเชียตะวันตก และกำลังทบทวนข้อเสนอเพื่อให้บรรลุการหยุดยิงถาวรในฉนวนกาซา เครือข่ายสื่ออัลจาซีรานะคะ มีฐานอยู่ในทั้งกาตาร์และหลายที่อ้างคำพูดของทหาว่าข้อเสนอของวิตคอฟไม่คำนึงถึงความเข้าใจในการที่ขบวนการต่อต้านเสนอกับผู้ไกล่เกลี่ย แต่อย่างที่ทาว่าทางฝั่งฮามาสกลุ่มต่อต้านต่างๆกำลังพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ฮามาสนั้นเปิดรับข้อเสนอ เครือข่ายสื่ออัลจาซีราที่มีฐานในกาตาร์เขาอ้างถึงคำพูดของทาฮาที่ว่าข้อเสนอวิตคอฟของสหรัฐนั่นแหละไม่คำนึงถึงข้อเรียกร้องต้องการของฝ่ายต่อต้านเลย เอาแต่เงื่อนไขตามอิสราเอล และก็บอกว่าทางกลุ่มต่อต้านกำลังพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ฮามาสนั้นเปิดรับข้อเสนอและความคิดทุกประการ เพื่อจะยุติการรุกรานและนำไปสู่การถอนทหารจากฉนวนกาซา แต่ในข้อเรียกร้องที่สหรัฐเสนอนั้นไม่พูดเรื่องนี้แม้แต่น้อย เรียกร้องการรับประกันที่จริงจังจากผู้ไกล่เกลี่ยชาวอเมริกันเพื่อยุติสงครามในกาซา นั่นก็คือข้อตกลงที่สหรัฐเสนอนั้นมันจะไม่นำไปสู่การยุติสงครามในกาซา เพียงแต่ตอบสนองความต้องการของอิสราเอลเท่านั้น ข้อตกลงใดๆ ฮามาสยืนยันว่าจะต้องรวมถึงการถอนทหารทั้งหมดออกจากฉนวนกาซาและหยุดยิงด้วย จะมีขั้นตอนและระยะเวลาอย่างไรก็เสนอพิจารณากันแต่ในข้อเสนอใหม่ของสหรัฐนี้ไม่พูดถึงเลย เราได้เรียกร้องให้ชุมชนนานาชาติ พร้อมด้วยสถาบันทั้งหมดประกาศภาวะฉุกเฉิน เพื่อช่วยเหลือชาวกาซานที่กำลังประสบกับโศกนาฏกรรมด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่ อิสราเอลจำกัดกีดกันขัดขวางทำให้คนกาซาอดอาหารอดน้ำอดยา ฮามาสเสนอแนวทางแก้ไขเรื่องนี้ด่วนด้วยแต่ในข้อเสนอใหม่ของสหรัฐไม่พูดเลย ข้อตกลงที่สหรัฐเสนอนั้นตัดข้อเรียกร้องของกลุ่มต่อต้านทั้งหมดก็ว่าได้ การให้สหรัฐมีบทบาทหลักทั้งที่เป็นผู้เกี่ยวข้อง เตรียมรับผลประโยชน์หลังขับไล่ชาวปาเลสไตน์ไป ตั้งใจว่าจะมอบสิทธิในที่ดินของปาเลสไตน์ให้อิสราเอล แค่นี้มันก็ผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะค่ะ เมื่อฮามาสไม่ยอมโดนหลอกข้อหาต่อไปที่สหรัฐจะมอบให้ก็คือฮามาสทำลายแผนสันติภาพหยุดยิง ความจริงแล้วต่อให้ฮามาสยอมหลังส่งมอบตัวประกันหมด การสังหารโหดก็มีแนวโน้มว่าจะโหดเหี้ยมกว่าเดิม เพราะทรัมป์และเนทันยาฮูไม่เคยเห็นชาวปาเลสไตน์เป็นเพื่อนมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน และมีสิทธิในผืนดินของพวกเขาเองมาโดยตลอดใช่หรือไม่ ดูจากคำพูดและการกระทำความพยายามลบประเทศปาเลสไตน์จากโลกใบนี้ยังคงดำเนินอยู่ต่อไป โดยมีอิสราเอลเล่นบทโหดนำ อเมริกาเล่นบทการทูตสีขาวหนุน มันจะเป็นเช่นนี้จริงหรือไม่ เวลากำลังให้คำตอบค่ะ